คลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้าเนื้อกันเลยค่ะ โรยงาคั่ว เพิ่มความหอมหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับเมนูสุขภาพ ขนมเพื่อสุขภาพนะคะ เค้กโยเกิร์ต ใส่กล้วยหอม สูตรไม่ใส่แป้ง เมนูขนมทำง่ายเพื่อสุขภาพ ขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ วัตถุดิบง่ายๆเลยนะคะ เจ๊ปานจะใช้กล้วยหอมสุกแบบนี้ค่ะ นำมาทำเค้กโยเกิร์ตได้เลย หั่นกล้วยหอมเป็นแว่นๆแบบนี้นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ เตรียมโยเกิร์ตรสจืดแบบนี้นะคะ แบบ original เลยค่ะ หนึ่งกระปุก ใส่ลงไปในโถปรุงเลยนะคะ ตอกไข่ลงไปหนึ่งฟอง น้ำผึ้งประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ หรือความหวานตามชอบได้เลยค่ะ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ ตามด้วยกล้วยหอมที่เราหั่นเอาไว้นะคะ คลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้าเนื้อกันเลยค่ะ ได้แป้งเค้กแบบนี้แล้วเป็นใช้ได้นะคะ ตักแป้งเค้กใส่ลงไปในถ้วยฟอยล์แบบนี้เลยค่ะ แล้วนำกล้วยหอมที่เหลือมาหั่นประดับเป็นท็อปปิ้งแบบนี้นะคะ โรยงาคั่ว เพิ่มความหอมหน่อยนะคะ เพิ่มประโยชน์ให้น่าทานขึ้นด้วยค่ะ โยเกิร์ตหนึ่งถ้วย ไข่หนึ่งฟองนะคะ เจ๊ปานจะได้เค้กกล้วยหอมประมาณสามถ้วยฟอยล์แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วใส่ในหม้อทอด หรือจะเอาเข้าเตาอบ หรือจะเอาไปนึ่งได้หมดเลยนะคะ นำมาใส่ในหม้อทอดแบบนี้ค่ะ เจ๊ปานอบใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที และความร้อนอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาค่ะ เรามาดูผลงานกันเลยค่ะ เค้กโยเกิร์ตกล้วยหอม ตอนนี้หอมน่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะรอให้เขาเย็นเซตตัวก่อนนะคะ โอ้โห พร้อมเสิร์ฟน่าทานมากๆเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ เค้กโยเกิร์ตกล้วยหอม สูตรอร่อยของเรา เดี๋ยวจะตักลงมาดูนะคะ อือหือ ได้เนื้อเค้กนุ่มๆนิ่มๆเลยค่ะ สุดยอดเลย อือหือ น่าจะอร่อยมาก เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อื้อหือหอมมาก ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ เค้กโยเกิร์ตกล้วยหอม เมนูสุขภาพ ทานได้ไม่ต้องกลัวแป้ง ขั้นตอนง่ายๆเลยค่ะ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ